สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะช่างหนึ่งก็มาสรุปตัวงานนะครับผมอ่าเปลี่ยนจอนะครับผมเป็นของรุ่น Lenovo นะครับผมอ่าจอตัวเก่าลูกค้าก็จะเป็น ตัวนี้นะฮะลูกค้ามาในการจอเสียเลยนะครับผมก่อนนี้ช่างหนึ่งก็ได้ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เผื่อเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาร้านซ่อมนะครับผมก็สามารถมาใช้บริการได้นะฮะทางร้านเองตอนนี้ก็จะมีอยู่สามสาขาเนาะก็จะมีที่เมกะบางนา Terminal Asok แล้วก็ Union Mall นะครับ เพื่อนๆสะดวกสาขาไหนก็สามารถมาใช้บริการกันได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็หน้าจอก็ สียังใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็ลองส่งเข้ามาดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมบอร์ดหรือว่าเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับผมก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับก็วันนี้ช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอไลฟ์สดหน้านะผมสวัสดีครับ